ดีวันนี้นะคะ วันนี้ต่ายไปตลาดมา ปกติไม่ค่อยได้ไปหรอกค่ะ เพราะว่า พอดีขี่มอเตอร์ไซค์ไม่แข็งนะคะ จริงๆเลยเพื่อนมาชวนก็เลยได้ไปค่ะ ได้ไปตลาดแล้วก็ ไปซื้อไอ้ เพื่อนนะเข้าร้านทุกอย่าง20มันมีกล้วยวางอยู่หน้าร้านค่ะหวีละ10 บาทถูกมาก มีหวีละ10แล้วก็หวี15หวี20ค่ะ คือเขาแบบเป็นกล้วยของตัวเองนะคะ เอามาขายเองไม่ใช่ว่าเป็นร้านกล้วยโดยเฉพาะนะคะ เป็นร้านของทุกอย่าง20เขามีกล้วยมาขาย เห็นกล้วยนึกถึงลูกชายค่ะเลยซื้อมาฝากค่ะ ไม่ได้มีคะแนนเยอะหรอกค่ะ เพราะว่าแต่ก็คิดถึงลูกชายเนาะอยากให้เขาได้ทานค่ะ เดี๋ยวจะไปป้อนเขา พี่พัชสวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ นี่ ถูกมาก เลยซื้อมาให้ลูกชาย3 หวีค่ะ โอ้ไม่ใช่3 หวี4 หวีแล้วก็ ไปตลาดแล้วก็ไปซื้อปลาทูมาให้น้องแต้มน้องถุงด้วยอ่ะคุณแม่ยื่นให้ไม่ได้นะคะ ต้องวางให้ อ่ะคุณ เอากล้วย ต้องวางให้แบบนี้ค่ะ พี่กุ๊กสวัสดีค่ะ กินกล้วยหวานๆสวัสดีค่ะพี่พันน้องขุนนะกล้วยน่ะ คุณพ่อก็ไม่อยู่คุณพ่อไปตัดหญ้าอยู่ ว่าจะยื่นให้กับมือก็ไม่กล้ายื่นให้ เอาไปวางไว้ค่ะ ไม่ได้กินกล้วยนานแล้ว ได้กินวันนั้น2-3 วันก่อนที่กิน แน่จริงผมสิให้ข้าเข้าไก่ กลัวเขาดึงมืออ่ะคุณนะ คุณ น้องคุณครับ พี่พัชสวัสดีค่ะ คุณกุ๊กสบายดีนะคะ คุณ นี่กล้วยใครคุณพ่อหยิบไปลูกหนึ่งนี่ คุณพ่อบอกว่าคนกินได้ไหม แต่บอกว่าไม่ได้ ซื้อมาให้น้องขุนคุณพ่อบอกว่าเขาชิมหน่อยลูกหนึ่ง <laughs> พี่TS11สวัสดีค่ะ เอามาเอากล้วย แม่ป้อนไม่ให้ค่ะ ไม่ให้ต้องเอาวางไว้ เอา มาเอา ดู เราจะยื่นให้เขาไม่ให้เรายื่นค่ะ <laughs> ฝันไฟแม่หรือเปล่าน้องคุณนี่ เรายื่นให้คุณมาเอามาเอาเขาเฉยค่ะ แต่พอเราวางไว้เขารีบหันมาเร็วมาก พี่กุ๊กสวัสดีค่ะ พี่ไม่ได้เจอพี่ๆหลายท่านนานนะคะพี่TS นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ส่งรูปหัวใจมาขอบพระคุณมากค่ะ ทานไปก่อน2 หวีเลยอีก2 หวี เดี๋ยวเอาไว้ทานอีกรอบนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณไปทางพี่เปิ้ลนะคะ ที่ส่งคะแนนมา ให้น้องขุนนะคะ เอาไปซื้อกล้วยเดี๋ยวต้องรอควาญรักว่างนะคะ ถึงจะได้พาไป แล้วก็ขอบคุณไปทางพี่นิทองจันทร์นะคะ ที่ ซื้ออาหารให้น้องแต้มน้องถุงนะคะ ก็เลยเอาไปซื้อปลาทูค่ะ ซื้อปลาทูให้เขา วันนี้แบ็คโฮก็ทำงานเหมือนเดิมนะคะ น้องขุนได้กินอ้อยแล้วทำไมไม่สวัสดีครับเลย แม่ตั้งใจซื้อมาให้เลย คือไปตลาดนี้คือไปกับเพื่อนนะคะ คือควานหญิงไม่ได้มีธุระอะไรแต่ว่าเห็นเพื่อนไม่มีเพื่อนไป ก็เลยไปเป็นเพื่อนเขาไปเจอกล้วยเลยนึกถึงชายก่อนเลยค่ะ ไปซื้อมาให้เขา นึกถึงแต่น้องขุนน้องแต้มเวลาเห็นอะไรแบบนี้ วันนี้แดดจะแรงมากนะคะ ฟ้าเปิด ตอนนี้แบ็คโฮขุดใกล้เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าที่เราเห็นเขายืนอยู่ที่มุมนี้ก็คือว่าควาญรักให้เขาทำพื้น slope นะคะพี่ๆ เพราะว่าเวลานี้คุณจะได้เดินลงไปกินน้ำได้ เขาชอบกินน้ำจากธรรมชาติก็เลยให้เขาทำพื้น slope ลงไปให้ พี่พัดคิดถึงทุกคนช่วงนี้ยุ่งๆค่ะ แต่ก็ดูย้อนหลังเอาค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ น้องคุณจะมีสระของตัวเองแล้วค่ะสระน้ำตัวเอง พี่เปิ้ลแม่ทุ่มเทขนาดนี้ยังไม่รักแม่เลยน่าน้อยใจนะ ใช่ค่ะ ขนาดป้อนเขาก็ยังไม่ป้อนเลย คุณพ่อไม่อยู่ไม่ยอมให้ป้อนเลยค่ะ ให้วางไว้ พอวางไว้เขารีบหันมาเอาเขาไม่เอาจากมือเราเลยน้องขุนเอ้ย คงจะไม่ชอบแม่ค่ะ เขาห่วงพ่อ เวลาเราอยู่ใกล้พ่ออะไรแบบนี้เขาไม่ชอบ ดูยืนกินสบายใจ น้องขุนทำไมต้องหลับตา มองเห็นไหมคะ เด็กชาย Khunngein ยืนหลับตากินอ้อย แล้วทำไมจับอ้อยถูกเอ้า <laughs> คุณคะน้องขุนใช้มือดมเอานะคะ แต่ว่าตาน่ะหลับใช้มือดมเอา <laughs> คือตาน้องขุนค่ะ สงสัยไม่ได้นอนเมื่อคืนหนีเที่ยว <laughs> แอบหนีไปไหนเนาะขุนเนาะ หรือว่าหนีไปจับอึ่งอ่าง ไปจับเขียดจับกบ ช่วงฝนนี้คนเขาช่วงฝนนี้ตามทุ่งนาจะมีแต่แสงไฟนะคะ คือเขาออกมาจับกบจับเขียดกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีฝนแล้วก็น่าจะห่างหายคนหน่อย นาข้าวของใครก็ต้องระมัดระวังนะคะ บางทีคนที่เข้าไปจับก็ไปเหยียบข้าวเขาก็มี ต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าไปจับแล้วไปเหยียบข้าวเขา พี่พัดปีนี้ขุนโตขึ้นเยอะ แต่ใจยังเป็นเด็กอยู่ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอนค่ะ ไม่ค่อยได้นอนกลางวันปกติก็นอนแล้วช่วงเวลาเท่านี้นะคะ ช่วงใกล้จะกินข้าวเขาจะนอน เพราะว่าที่ไม่ได้นอนเพราะเสียงรถแบ็คโฮค่ะ เขาเสียงดัง เขาก็เลยไม่นอนมาหลายวันแล้วช่วงแบ็คโฮทำงานค่ะ ถ้าแบ็คโฮไม่ทำงานนะคะ หลับแล้วหนูนอนยกขาดันต้นไม้แล้วค่ะ พี่เปิ้ลบอกโตแต่ตัวค่ะ เห็นในเฟซเห็นรูปสีดอจารึกสูงมากหล่อด้วย น้องขุนจะสูงเหมือนพี่เขาไหมเนาะเห็นรูปเขาเอาออกแห่งานนะคะ วันนี้ได้กินอ้อย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าขุดสระเสร็จแล้ว ถ้ายังไม่ได้หว่านข้าวจะพาน้องขุนไปกินน้ำสระของเราสระขุดใหม่ แต่วันนี้ไม่รู้จะเสร็จหรือยังไงนะคะ กลัวฝนมาอีก บอกแบ็คโฮว่าเอา slope ให้ช้างลงได้ เสียงกัดอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ คุณพ่อกับเด็กๆไปตัดหญ้านะคะ น้องแต้มไล่เห่าเขาอีกแล้ว ไปตัดหญ้าที่เดิมนี่แหละค่ะ แปลงเดิมนี่แหละค่ะ ตัดไว้ให้น้องขุน ที่เห็นแห้งๆคือเป็นเปลือกอ้อยนะคะ เปลือกอ้อยมันแห้งแต่ว่าอ้อยยังหวานนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อตัดหญ้าก็เอาขึ้นมาให้อีกรอบเดี๋ยวให้เขาพักผ่อนไปนะคะ น้องขุนเงิน น่าจะเหลืออีกหลายคันอยู่นะคะ ตรงที่เขาถมดิน ถ้าถมเท่ากันแล้วก็จะได้ปรับพื้นที่แล้วก็จะปลูกหญ้าค่ะ ปลูกหญ้าข้างหลังที่เรากำลังถมค่ะ รู้แล้วว่าทำไมหลับตาฟินอ้อยหวานนี่เอง <laughs> ใช่ค่ะ เวลากินอะไรเขาหลับตาเหมือนเขาจะลิ้มรสอาหาร กินก็กินช้าค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆแบบรับทราบถึงรสชาติ พี่พัดพี่สงสารช้างจังหน้าฝนด้วยช้างก็แยกย้ายกันอยู่คนละทิศคนละทาง ใช่ค่ะก็ทีมงานของเราน้องคุณนี่คืออยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเพราะว่าควาญรักติดทำบ้าน ส่วนควานโต้งนี้อยู่ควานโต้งขันเงินนี้อยู่ใต้สะพานไม่แน่ใจว่าย้ายไปที่สนามบินหรือยังนะคะ แต่ว่าทีมงานควานอ้วนไปก่อนแล้ว เพราะว่าไม่มีงานแล้วก็อยู่ที่สนามบินคือที่พวกพี่ๆเห็นค่ะ คืออุดมสมบูรณ์แล้วก็ไม่ได้ซื้อหญ้าแต่ก็จะเปลืองตรงที่ค่าน้ำมันรถที่เราไปค่ะ แต่ก็ถือว่าดีกว่าที่เราต้องเติมน้ำมันรถปิกอัพไปหาหญ้า ก็เติมแค่มอไซค์คือ ไปถึงก็ผูกให้เขากินแล้วก็ช่วงถึงเวลากินน้ำก็เปลี่ยนหลักย้ายหลักไม่ต้องเก็บขี้ช้างไม่ต้องเก็บอะไรสบายเลยค่ะ อยู่นั่น ช้างก็ได้เดินพื้นที่กว้างเขาจะผูกโซ่ยาวๆคือเดินเต็มที่เลยค่ะ ไม่มีใครเข้าไปแน่ค่ะนอกจากคนไปเก็บเห็ดแต่เขาก็จะไม่ไปบริเวณนั้นที่เราผูกช้าง ช้างก็ไม่เครียดด้วย แต่ว่าคุณพ่อยังไม่ว่างไป คุณพ่อก็เลยยังไม่ได้พาน้องไปนะคะ ก็หาหญ้าให้น้องไปแล้วก็น้องก็อยู่แบบนี้ แต่จริงๆน้องคุณอยู่แบบนี้เขาถ้าไม่มีรถเขาก็นอนหลับสบายนะคะ กินอิ่มนอนหลับเพราะว่าอยู่ใกล้คน เป็นช้างที่ติดคนมาก คือถ้ามีคนอยู่ใกล้เหมือนเขาจะสบายใจนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มารวมตัวกันอีกนะคะ เพราะว่าสถานที่ด้วยค่ะ สถานที่แล้วก็ต่างคนก็ต่างติดงาน นอกจากจะเป็นช่วงแห่งานหรืออะไรได้ไปเจอกันอย่างนี้ค่ะ แต่ก่อนก็ยังมีซุ้มท่าทรายเนาะที่เป็นที่ผูกแล้วก็เวลาไปหาหญ้าก็ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ พอมาซุ้มท่าทรายไม่มีที่แล้ว คือที่ใต้สะพานก็ไม่ใช่ว่าจะผูกได้ทุกเชือกนะคะ ก็ผูกได้เป็นบางเชือกบางที่ค่ะ ช้างก็เลยต้องต่างคนต่างดิ้นรนนะคะ ดิ้นรนไปหา เพื่อความอยู่รอด แต่ว่าเวลาที่มีเวลาว่างก็นัดสังสรรค์กันนะคะ นัดมาเจอกันคุยกันบ้าง แต่ว่าช่วงนี้จะว่างยาก เพราะว่าหนึ่งก็คือทำนาด้วย ทำนาด้วยค่ะ ต้องรอดูอีกทีนึงนะคะ ว่าจะยังไง หน้าเกี่ยวข้าวเสร็จนู่นแหละค่ะ ใช่ค่ะพี่ ช่วงที่เกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะเอาช้างจากสนามบินมาลงนาค่ะ มากินฟางข้าวกินอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีช้างก็จะได้อยู่ใกล้บ้านได้อยู่ใกล้ๆกันค่ะ ช่วงที่ฝนตกหนักๆน้องขุนตัวดำเลยนะคะ คือเล่น เล่นน้ำฝนแล้วเอาตัวถูกับต้นไม้เราก็อยากถ่ายให้ดูแต่บางทีฟ้าฝนมันแรง <laughs> ไม่กล้าถ่ายคือเขามีความสุขมากค่ะ เวลาที่ฝนตกน้องขุน เล่นนี่โหส่งเสียงร้องวีกวักวีกวักเลยนะคะเขาคึก ต้นไม้นี่ ปีนจนเปลือกไม้จะหายหมดแล้วค่ะ เขามีความสุข เวลาโดนฝน เดี๋ยวจะพาไปดูควาญรักนะคะ เห็นว่าพาเด็กๆไปตัดหญ้า ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ มาช่วยทำบ้านให้ เนี่ยค่ะ นี่พื้นใกล้เท่ากันแล้ว ตรงนี้เท่าแล้วค่ะ เหลือไม่กี่รถค่ะ ตรงนี้เต็มแล้วก็จะได้เคลียร์แล้วก็เตรียมปลูกหญ้า นี่แหละค่ะ บ้านน้องขุนเงินจะอยู่ตรงนี้ เอาไว้ข้างหลัง ไม่ต้องไปอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวไปโยนไม้ใส่เขา <laughs> นี่ค่ะควาญรัก ช่วงฝนตกหนักๆแปลงหญ้าคือน้ำขังเลยนะคะ แปลงหญ้านะน้ำจะขังเลย นี่ค่ะ พี่โกชนิพาสวัสดีค่ะ เด็กชายขุนเงินกินแบบมีศิลปะ ค่อยๆเคี้ยว ระบบย่อยไม่ต้องทำงานหนัก รับรองได้ว่าท่านขุนไม่เป็นโรคกรดไหลย้อนอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ เขากินช้ามากเลยค่ะ นี่ค่ะยา นี่นะคะ ตรงนั้นตัดไปโล่งไปเยอะแล้วค่ะ ตัดออกไปเยอะแล้ว นี่ค่ะ ก็เหลือตรงนี้ ตรงนี้ค่ะที่เคยตรงนี้จำได้ไหมที่ตอนนั้นที่ให้คุณพ่อน้องตุลามาตัดตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ตอนนั้นตรงนั้นจะเป็นสระตรงที่เราถมเป็นสระที่พ่อน้องตุลามาตัดนี่ตัดตรงนี้ล่ะค่ะ บริเวณนี้ แล้วก็ควานลอยน้ำหวานก็มาตัด เดี๋ยวนี้ โตขึ้นอีกแล้วค่ะ ตัดได้อีกรอบแล้ว ตอนนั้นตัดออกไปเกลี้ยงเลยนะคะ ถมเยอะเหมือนกันนะดีดินไม่แพงลด120ค่ะ เพราะว่าถมใกล้ ไอเขาเรียกอะไรแถวบ้านเขาเรียกปากดินเนาะคือขุดมาแล้วก็เทใกล้ๆอะค่ะ ก็เลยไม่แพง แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเขาหรอกค่ะเซ็นเขาไว้ก่อน เพราะว่าเขาไม่มีงานด้วย คือเป็นคนบ้านเดียวกันก็คือรถเขาน่าจะเสียบ่อยแล้วบางทีก็ไม่ค่อยจะมีงานค่ะ คือบางคนเขาก็ต้องการเร่งงานใช่ไหม แล้วก็เราก็เอาอยู่แล้วรถบ้านเราเราก็บอกว่า เราจะทยอยจ่ายค่ะ ก็คุยกันได้พอคุยกันได้ ถมเยอะค่ะพี่เพราะว่ามันต่ำมากค่ะเห็นไหมคะ สระฝั่งไอ้ถนนสระนะมันสูงแล้วมันเป็นที่นา ตรงนี้ก็ถมไปแล้วแล้วก็ ตรงนี้ก็ ที่อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะเขาบอกว่า ถ้าหลังบ้านน่ะเขาไม่ให้มีเป็นสระเป็นอะไรเนาะควานหญิงก็บอกควาญรักให้ถมข้างหน้าสระบ้านจะดี <laughs> ตามหลักฮวงจุ้ยแต่ข้างหลังเขาไม่ให้มันเป็นเว้าเป็นแหว่งก็เลยให้ถมไปเลยค่ะ เพราะว่าเรายกบ้านใหม่ด้วยเนาะก็อยากได้พื้นที่ที่มัน เขาเรียกเสมอกันเนาะเรียบเสมอกันค่ะ ก็เลยให้ถมเลย ขุดถมแล้วก็ เราก็ขุดสระตรงนั้นที่ว่าจะเอาไว้เวลารดหญ้าค่ะพี่ คือว่า ควาญรักว่าจะไปซื้อสายยางมาแล้วก็มีเครื่องสูบน้ำเอาขึ้นมา สูบไว้ เพราะว่าหญ้าเราน่ะถ้าโดนฝนจะสวยแต่ช่วงที่ไม่โดนฝนน่ะมันจะเป็นเนี่ยค่ะเป็นเหมือนข้างหลังเนี่ย ต้นเล็กๆก็เลยขุดสระให้มีน้ำเราก็จะได้ใช้น้ำด้วย น้องขุนก็จะได้ดื่มน้ำตรงนี้ด้วยค่ะ ตัดออกให้เกลี้ยงเลย ก็เอากำลังใจมาให้ทีมงานควานนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้จะขออนุญาตหยุดคลิปไว้ก่อนเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจพวกเราตลอดมานะคะ ตรงสวนหญ้าจะถมไหมตรงนี้ล่ะคะไม่ถมค่ะพี่ตรงนี้เราจะปลูกหญ้าเรา ไม่มีคะแนนเยอะแล้วค่ะแล้วก็ตรงนี้ พอควาญรักตัดแล้วควาญรักว่าจะไปเอาปุ๋ยมาหว่านค่ะหว่านใส่ปุ๋ย แล้วหญ้ามันก็จะได้สวยขึ้น แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราจะให้เขามาปรับพื้นที่ให้มันเท่ากันค่ะ คือถมให้มันจากสูงจากพื้นนา น้ำจะได้ไม่ท่วมก็จะปลูกหญ้า แล้วก็ปลูกตรงนี้ แล้วก็จะปลูกตรงที่ถมตรงนี้นะคะ ที่ว่าจะทำบ้านน้องขุนคือ จะปลูกไว้ให้เพียงพอเวลาที่มาอยู่จริง ๆ คือหญ้าแค่นี้ไม่พอค่ะ Khunngein กินเยอะ นี่แหละค่ะ พา FC มาดูโครงการมีเยอะมากค่ะ มีแต่โครงการค่ะ <laughs> คือเราวางแผนไว้ก่อนค่ะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆค่ะ แบ็คโฮเขาหยุดงานแล้วเขาน่าจะทานข้าวกันแล้วค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ